สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ เป็นแบรนด์ของ Daiwa Daiwa รุ่น อ่า พี อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ เอส นะครับ พี อาร์ เจ็ดศูนย์ เอส เอช นะครับ นี่ครับตามนี่เลย ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า ก็ สภาพโดยรวมก็ ยังสวยอยู่นะครับใช้งานได้ตามปกติ ผลิตที่ญี่ปุ่นแน่นอนครับ Japan มีระบบ auto cast ด้วยนะครับ ก็ น้ำหนักเบานะครับตัวนี้ น่าจะเป็นคาร์บอนทั้งตัวครับ ถ้าไม่คาร์บอนก็กราไฟต์แหละครับ สองอย่างนี้แหละ แขนพับเก็บได้นะครับตามปกติ ริ้วรอย ริ้วรอย น้อยมากครับเพราะเป็นสีดำเรามองไม่ค่อยเห็น ก็หมุนเดินหน้าเงียบครับ พอหมุนลื่นประมาณนี้ครับ ขนาดประมาณเดี๋ยว ประมาณ บี จี สิบ สิบสาม ได้ครับ เบอร์ปัจจุบันก็ประมาณเบอร์ เบอร์สองพัน ไม่เกิน สองพัน ครับประมาณเบอร์พันห้าเกือบเกือบพันห้านะครับประมาณนี้ ตัวน้อยๆครับประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณเบอร์พันห้านะครับ สปูลตื้น หมุนเดินหน้าเงียบครับกันกลับทำงานปกติครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ อ๋อตำหนิมีตรงนี้ครับยางหุ้มตรงนี้มัน มันหลุดไปครับแต่ว่าก็หมุนใช้ได้ปกติ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยน ใส่ ก็ แล้วแต่เลยครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ใช้งานได้ครับมันก็หมุนได้ ถึงไหนละ หมุนเดินหน้า ถอยหลัง สปริงหน้ารอก เด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ คลิกเสียง คลิกเสียงดังครับ สปูลการจุสายก็นี่ครับตามที่เห็นเลยเห็นไหม เบรกแน่นอยู่แน่นอนครับมาดูระบบ auto cast แล้วก็ตีแล้วก็หมุนมา แล้วก็ง้างแล้วก็ตีแล้วก็หมุนหมุนมา ก็ประมาณนี้ครับ ก็มันก็จะทำให้เราตีเหยื่อตีเหยื่อเร็วขึ้นครับ ก็เบรกแน่นอยู่แน่นอนครับฝา ฝาก็ไม่แตกไม่ร้าวครับสปูล คลิกเสียงเป็นสปริงดีดนะครับ สปูล สมบูรณ์ดีครับกลมสวย แกนก็ ตรงไม่คดไม่งอครับใครสนใจตัวนี้ก็ ทักแชทสอบถามกันเข้ามาได้ครับหรือสะดวก Lazada Shopee ก็เข้าไปเลือกชมได้เลยครับมีลงขาย วันละ สิบห้าถึงสามสิบ ตัวครับก็ถ้ากดติดตามไว้ก็จะได้เห็นเป็นคนแรกครับ ก็เลือกก่อนก็จะได้ก่อนครับเพราะว่าสินค้าที่ลงขายมีตัวเดียวครับ